ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
คนไทยเขาห่วงการกินอยู่มากกว่าการเมืองเยอะ คชโยธีรายวันโต้โฟกัส คนไทยไม่ได้สนใจการเมืองนักหรอก เขาสนใจการกินอยู่มากกว่าเยอะ จากกรณีที่สาวโฟกัสออกมาพูดข้อความ คุณควรรับฟังแล้วเอาไปคิดบ้าง เด็กมีสิทธิ์จะพูด และกัสอยากให้เด็กๆสนใจเรื่องนี้จริงๆ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วย ล่าสุดเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ไม่เคยอยู่เฉย ก็คือคชโยธีเฉียบแหลมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้ โดยได้โพสต์ข้อความโดยมีเนื้อหาดังนี้ ตอบโต้ถึงคุณโฟกัสถึงสิทธิเสรีภาพและความสนใจ ครับเด็กมีสิทธิ์พูด แต่ทำไมเด็กพูดเกินขอบเขตล่ะ ผมไม่เข้าใจว่าไม่มีใครบอกความจริงกับเด็ก แต่ผมเข้าใจว่าเด็กมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ต่อต้านสถาบัน ต่อต้านพ่อแม่ โตไปมันก็แยกย้ายทำงานอยู่ดี เพราะทุกคนมีภาระของตัวเองแหละ เพราะเด็กบางคนไม่เข้าใจว่าสถาบันทำอะไรให้บ้านเมือง แต่เด็กมีโทรศัพท์ พวกมันก็ใช้สมองส่วนหนึ่งดึงเด็กให้ชวนเชื่อ และมาบอกว่าต้องปฏิรูป สถาบันมันไม่มีเหตุผลไง พอถามก็ตอบไม่ได้ ครับ คนไทยเขาไม่ได้สนใจแค่เรื่องการเมืองมากนักหรอกครับ เขาเป็นห่วงครอบครัวตัวเองมากกว่าเยอะครับ ห่วงการกินอยู่มากกว่าเยอะ จะมีเงินมันก็ซื้อความสุขไม่ได้หรอก เขาไม่มีทางสนใจการเมือง 100% หรอก